เพราะว่านบีบอกไว้ไง ว่าวะซุนซิลติชยาตีนไอชัยฏอนตัวที่มันยุให้เราทิ้งศาสนาให้เราไม่ค่อยขยันทำอิบาดัตให้เราปล่อยปละละเลยต่อคำสั่งของอัลเลาะห์น่ะมันถูกล่ามไว้ มันก็ไม่มีไอตัวแสบมาคอยยุให้เราขี้เกียจไง เราก็เลยทำความดีง่ายเนี่ยแต่พอรอมฎอนจากไปวันเดียวเป็นไงเรียบร้อย ไอ้ที่เก่งๆรอมฎอนเนี่ยกูไปทำแล้ว รหัสยุดไปแล้วบวชสุนัตหายหมดแล้ว ใช่ป่ะเออกุรอานที่เคยอ่านโอ้โหกินข้าวซดแล้วไม่นอนอ่านกุรอานต่อละหมาดซุบฮ์แล้วอ่านกุรอานต่อยันสว่างมาคุยเนี่ยโอ้ยอาจารย์ปีนี้นะฉันอ่านกุรอาน หมดจบอ่ะสี่จบใช่ไหมเก่งจังฮัจญะไม่นอนเลยไง มาคุยมาคุยฟังอีกนะเก่งแล้วถามว่าพอดีผมแกล้งแกล้งเย็บแกล้งเนี่ยแถบถามถามต่อแล้วหลังรอมฎอนเป็นไงล่ะอ๋อก็ไม่ค่อยได้หรอกเนี่ย เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะชัยฏอนมันโดนล่ามไว้แต่ไม่ได้หมายล่ามทุกตัวนะไอตัวกระจอกกระจอกเขาก็ปล่อยไว้โดยเฉพาะไอตัวที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยไม่ได้ถูกล่ามนะเขาเรียกว่าตัวกอรีนเนี่ย ไอตัวเนี่ยมันจะไปเชื่อมกับไอตัวนอกถ้าไอตัวนอกมายุหน่อยถ้าเราอีมานอ่อนก็ไปง่าย ใช่ป่ะ ยุบอกไม่ต้องกินอาหารซอสหรอกเราก็ไปตื่น
ไอ้กอลีนเนี่ยจะเอาออกยังไง
เอาออกไม่ได้ครับนบีเคยซอฮาบะห์เคยถามนบีว่าท่านรอซูลท่านมีเปล่ากอรีนนบีบอกมีแล้วทำไมไม่คันไม่เห็นเคยเห็นท่านทำชั่วเลยนบีบอกอ๋อฉันเอามันอยู่ <laughs> เพราะนบีฝึกอีหม่านเพราะนบีตักวาต่ออัลเลาะห์สูง งั้นไอ้กอรีนมันเชื่อง มันอีหม่านกับนบีไปแล้วมันนิ่มแล้วมันหลอกนบีมันรู้ว่าหลอกหลอกใครไม่หลอกหลอกรอซูล <laughs> ยากไม่เป็นง่ายๆหรอกงั้นไอ้ตัวนอกมานบีก็ไล่ เห็นไหมเออ